ร้านมณีวันขายเครื่องสำอาง gift shop เสื้อผ้าแฟชั่น เอสเล็บเจลพร้อมโอมี Facebook M A N Y V A N อันนี้บอกซื้อเด้อแล้วก็เบอร์โทร WhatsApp ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม แปด ห้า เก้า สาม หก งามเลยเจ้าของนะพุทธปาดอันนี้รูปงามนะเดี๋ยวเธอเบิ่งตัวจริงนะแต่ตันตันตันตัวจริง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 
เออ
เฮ้ยเขยลาวอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
บอค่อยเป็นลูกจ้าง
โอ้ลูกจ้างเหรอ
เออเขารับสมัครค่อย
บ่เปิดกล้อง
สบายดีอันนี้หาร
แล้วเด้อ
สบายดี
เจ้าเนาะ
แม่น
แนะนำหารเลยเอา
แนะนำหานบะ
มืออยู่บ้านไหนเอ็ดหยังขายหยัง
อัน อยู่บ้านทุ่งกวางเมืองมหาไชแขวงคำม่วน
อืม
ข้อยชื่อหนมชื่อแท้มณีวรรณชื่อเฟซ
มณีวัน
บอกแล้วเนาะ
น้องหนมเออ
แม่น้องหนม
น้องหนม
มีร้านเครื่องสำอาง
โอ้นี่นะนี่นี่
แม่น
ขายผู้เดียว
แม่นขายผู้เดียว
บ่มีลูกมือเลย
มีแต่น้อง
นี่ไงสมัครแล้วนี่ไง
เอ้ย
เดลิเวอรี่ครับ
น้องเป็นลูกมือมีน้องสามคน
มีน้องสามคนเนาะอยู่
อืม
แม่น
บ้านทงกวาง
แม่น
ไปตัดเสียงลือเด้อแวะบ้านทงกวางเออหน้าปั๊มเออ
มีน้ำขายด้วย
มีน้ำขายด้วยนี่เจ้าขายนี่น้ำบ่
แม่น
อืม
เจ้าเฮ็ดเองหวะ
หลายอาชีพ
หลายอาชีพเอ๊ะจังไดได้ล่ะชีวิตต้องสู้
เดี๋ยวก็รวย
ชีวิตต้องสู้
<laughs> ต้องสู้ชีวิต
จะมาสู้ได้ยังไงดินยืดดินของเขาเนี่ยให้เช่าเนี่ย
เฮ้ เออ <laughs> เขารวยอยู่
ไม่ใช่คนจนที่ไหนล่ะคนรวยแท้ๆเนี่ย
อ่าก็อยากจะให้น้องแบบขายได้ดีๆนะกะผู้ใดไกลไปไกลมาบ้านทงกวางนะคาดสบู่ยาสีฟันครีมต่างๆนะ
เครื่องสำอางสินค้าเกษตร
นี่เครื่องสำอางหรือว่าเล็บหักเล็บงอมาเอสยูนีไดร้านมณีวันนะ
โดย
น้อง
นม
หนุ่มหนุ่ม
นมมันนมเนี่ย
นม
หนม
ข้าวนมข้าวนม
คิดไม่ดีอ่ะ
น้องขนม
คิดไม่ดีเนี่ย
แม่น
น้องขนมเราแหละคิดไม่ดีเราเดี๋ยวกินโอ้โหมาถึงก็กินกินอย่างเดียวเลยอันเพี้ยนแน่เลยเอ้ย
หมดแล้วทำไงเนี่ย
เอาบ้านทงกวางนะฮะนี่นี่นี่ร้านเนี่ยเขาเบิ้งเขาเบิ้งหารโอ้เราขายคู่ยางเลยนะฮะ
หมดแล้วไปเก็บที่ไหนต่อ
น่ารักมากเลยเป็นน้องน่ารักน่ารักคนหนึ่งที่เปิดร้านขายเครื่องแล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับมานั่งเล่นได้มาอุดหนุนน้องได้นะฮะสบู่จักก้อนหนึ่งครีมอย่างก็ได้เล็กๆน้อยๆอยู่บ้านทุ่งกว้างนะฮะบ้านทุ่งกว้างบ้านยังเกาะ
ห้องกว้าง
เจ้าซื้อหยัง
นัชชา
ปอเจ้าสิซื้อหยังอยู่ร้านนี่
ฮะ
เจ้าสิซื้อหยังอยู่ร้านนี่
จัง
ปอใดเนาะน่ารักแท้อยู่ปอใด
ปห้า
ปอห้าอันนี้เดี๋ยวอยู่ปอใด
มสอง
ใช่ท่องแท้โอ้ยท่องแท้บ่
ห้องปลอม
ท่องปลอมไว้ <laughs> เอาบ้านทงกว้างนะฮะกับเป็นทงกว้างๆอยู่มุมนี้ตามซื้อเลยนะครับกับเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปตาดเชียงลือนะครับออกจากทางมหาไซนะฮะทางพี่ไปมหาไซป้าหนามนะครับใส่บัวทองไปได้เบิดเลย เอาครับเส้นทางการเดินทางเฮาผมกับอันแน่นะฮะวันนี้เฮาก็จะค้ำมืดกันอยู่นี่คักๆแบบนี้เอ้า <laughs> นะ
จะเปิดเปิดช่องผู้ไทยดำ Adventure คนติดตามห้าแสนกว่า
น้องมณีวันนะฮะ อาเซนกีบ <laughs> เราก็เป็นล้านกีบเหมือนกันเนี่ยเออพี่แน่นะพี่แน่เอาขอบใจเด้อน้องหนมเด้อ
เออ จะได้
ขอบใจ
ฝากร้านน้องหนมนะฮะแล้วก็มาอุดหนุนน้ำปั่นอร่อยอร่อยก็ได้เมื่อมาเที่ยวตาดเชียงลือนะหรือว่ามาเที่ยวบัวลพาขี่รถวนเป็นรูปสัมผัสกับวิถีของชนบทนะ อ่ะบ๊ายบายก่อนน้องหนมบ๊ายบายน้องหนมนี่น่ารักก็อยู่ในรูปนะบอกว่าตัวจริงน่ารัก
อืม บ่ตรงปก
น่ารักน่ารักอีหลี
ตัวจริงนี่ทำให้ค่อยใจละลายได้เนี่ย
เออ จริงตัวจริงน่ารักกว่าอยู่ในรูปอยู่ในรูปมันมันมีมิติเดียวอันนี้มันมีหลายมิติ อีหลีบไดยองน่ารักอีหลีเอาไปพี่แน่ไป
นะครับไป
ไปบ๊ายบายพี่บ๊ายบายโชคดีนะพี่โชคดี
อ๋อพี่จะอยู่นี่เหรอ
ให้นอนนี่คืนนี้ บ้านทุ่งกว้าง เอาละครับออกจากบ้านทุ่งกว้างแล้วนะฮะเขาก็จะผ่านสะพานที่มีงัวยางหลายๆที่แหละ เป็นสะพานเล็กฮะ สะพานเล็กแบบโบราณโบราณเลยนะครับ อาทิตย์ใกล้จะอัสดงแล้วนะครับเฮาก็ยังบ่ฮอดใส่เลยน่าจะค้ำอยู่ท่าแขกเลย ติดตามเส้นทางการเดินทางโอ้ส้นผู้สาวสนอ สบายดีสาวสำน้อย ไปอีกสามสิบห้าโลน่าจะฮอดปากน้ำนะครับเฮาเติมน้ำมันเข้าไป สักหน่อยหนึ่งนะฮะฮอดใส่ค้ำใส่ฮอดนั่นครับ ค่ำไหนนอนนั่น ตะเวนแย่งตาแล้วครับตะเวนแย่งตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮานี่ทงนาบ้านเฮาครับ แต่ว่ารับตาบ่เห็นผู้สาวเก่าดอกครับ นี่เห็นแต่โง่ฮะ โง่ควายกำลังเดินทางกลับบ้านเช้ามากก็เดินทาง ไปหากินเองฮะ ทุ่งนาบ้านเฮาฮะ ส่วนยอด แห่งทุ่งนา มาช่วงเอ็ดเขามันจะเขียวสิแหละ เอาโอเคครับ เดี๋ยวออกมุ่งหน้าสู่บ้านปากหนามนะ อีกหลายประมาณสามสิบกิโลเลยแหละ
วันนี้ออกเดินทาง ไปกับผู้ไทελλำ Adventure เส้นทางธรรมชาติสวยงามลัดเลาะถนนภูเขามากมาย
สบายดีบ้านอย่างเนาะอันนี้ บ้านนาแขก อันนี้เพิ่นเอ็ดเป็นกระปูเนาะเอ็ดเป็นกระเป๋าหิ้วน่ารักน่ารักคิคุอโนเนะ <laughs> เป็นตะแมงตะมุตะเมะแท้ เออมองอื่นเขาบ่ได้เอ็ดงามปานนี้เพิ่นเอ็ดตะมุตะเมะ นี่ฮะเอ็ดตะมุตะเมะแท้ขออนุญาตโฆษณาให้ก่อน โอ้ยตะมุว้าวนี่บ่กัดบ่อืมตะมุ
กัดแล้ว
กัดแล้วกันจกกามใหญ่
ตะเมะ จกกัดเนาะเป็นปูหน้าบ้านเฮาเนาะ
แดง
แดงแดง
อ๋อปูแดงบ่อ๋อปูแดงอยู่ภูอยู่ผาหากินยะเด้อเอาทรงนี้ไปไกลไปไกลมาเด้อก่อนเข้าเอ่อบ้านป้าหนามอ่า มีปูจังซี่แหละปูแดงนะฮะ ตะมุตะเมะคิคุอโนเนะแท้ เอาขอบใจเด้อขอบใจเด้อ เอาขอบใจ อ้อยคือคุณเปิดเพลงตึมๆเลยมีผู้แซ่ผู้สาวมาพร้อม เอา ผู้สาวได้น่ะเป็นผู้สาวอยู่บ่ กินกระปูอยู่บ่อีเพิ่งไปเขาถามแน่ เจ้ากินกระปูเป็นอยู่บ่ เจ้าเป็นสาวบ้านนี้บ่ เจ้าเป็นสาวบ้านนี้บ่
โดย
เอา มาแต่หาปูอย่างไหน
บ่มาแต่เฮือน
มาแต่เฮือนเฮือนอยู่หลังเลย
อยู่ไกล
หลังปุ้นไก่แทงยางเอาเนาะ อาบน้ำแล้วเดี๋ยวเบิ้งทรงผมนี่กันเนาะ สิไปไสสิไปบ้านแฟนบ่
บ่สิขึ้นไปซื้อเครื่อง
โอ้ขึ้นไปซื้อเครื่องเนาะเครื่องหยัง
เครื่องใช้ใน
เครื่องใส่ในเฮือนนี่เนาะเอาโอเคขอบใจ เอางามที่บ้านเจ้านะพุ่นนะภูเขาโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ เอาละฮะยังมือแรงนะฮะคำลงคำลงคำลงเอ่ย นะฮะเข้ากับแวะเล่นก่อนสักเล่นกับ ชาวบ้านสะก้อน มีหน่อไม้ขายนะฮะก็เป็นตลาดมินิมาร์ทน้อยน้อยริมทางมีมะขามพร้อม ใส่ เดี๋ยวขี้โง่เตรียมเลยบ่ผู้ใดคือใจหายแท้ ฮะรถเหยียบขี้โง่ใส่ผู้สาวโอ้ยบ้าไปแล้วนี่ขี้โง่กองนี่รถกายมันเหยียบเลยบ่ แตะตึมได้เลยเต็มคาเลยบ่โอ้ตายแล้วเอ็ดบาปน้องเฮา เออเจ้าถืออยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่ถือนะบ่เข้าปะกันดีนะ <laughs> รถกายนะอ่าฟ้าฮอดพวกที่ขี่รถเร็วๆเด้อเบิ่งขี้ควายอย่าเหยียบเด้อเออเหยียบใส่ผู้สาววะนี่โอ้ยดีแต่บ่เข้าปะเนาะ เออถ้าเข้าปะสิเอ็ดนั่นเลยล่ะ เอาไอ้อันนั้นเราซื้อทิปเข้าบ่เด้อ เออ บ้านอย่างก็บ้านบ้านอย่างก็อันนี้
บ้านนาแค
หน้าแซ่
บ้านนาแค
หน้าแค่
โดย
โอ้บ้านหน้าแค่ดอกแค่หน้าแค่นี่เนาะ อืม โอเครถเหยียบควายเส้นน้องเฮา ใจร้ายมากเลยขี่รถก่ายกะครับว้ายว้ายกับเบิ้งได้ขี้ควายนั่นว้าย <laughs> เหยียบขี้ควายใส่ผู้สาวโอ้ อืม
เห็นควายก็ติ๊กแน่แล่นรถก็มันเจ้าก็ว่ามัน
แมนอยู่ คุณไม่เหรอรถไม่เหรอระวังเด้อขี้ควายมามามึงนั่งยังยังสกลางถนน <laughs> ไปลบโอ้ยรถมาแล้ว บ้านนาแค่ฮะบ้านนาแค่เจ้าจ้างไปปุ้นเลยบ่
โดย
โอเค สาวบ้านนาแค่นะฮะมีแฟนแล้วบ่
ยัง
เป็นหยังคือบ่เอางามปานนี้ฮะ
บ่ไปเอา
บุ้ยไปเอาจังใดบ่มีคนมาเจ้าบ่อืมเจ้าก็ต้องบ่ตีล่ะเออ จบแล้วบ่เฮียนน่ะ
ยังหากับมสามปีนี้
มาก็มสามเอ้ยบ่นั่นน่ะ
โดย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแท้ๆนี่บ่
โดย
เอ้ยแท้ๆอยู่มอใด
จบแล้ว
จบแล้วเอาเจ้าจบมเจ็ดบ่
มสี่
จบมสี่โอ้ตอนนี้ก็ซอยเวอยู่เฮือนเนาะ ตอนนี้อีหยังเอ็ดหน้าบ่เอ็ดหน้าบ่อยู่เฮือนน่ะ
นา
เอ็ดหน้าเนาะ ช่วงนี้เอ็ดหน้าแล้วก็ แล้วก็ ย่างบุเอ็ดหน้าก็ค่อยไปเอ็ดเวียกทางอื่นเนาะ เอาประมาณนี้คุณอ่ะรถมาเร็วเถอะคุณอ่ะว้าย เหยียบขี้ควายใส่ผู้สาว กระดักกระดอเถอะเนาะ เออ เอาโอเค โอเคหมู่อายมันซื้ออย่างไง หมู่อายเพิ่นได้แนวไหนเนาะนี่เนาะ เอาขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อบ๊ายบายระวังอย่าไปย่างไก่ขี้ควายเด้อ <laughs> น่ารักน่ารักน้องๆน่ารักน่ารัก นะฮะเอาตลาดน้อยๆนะฮะอันนี้เพิ่นได้
มีบอลให้กินถ้ามีบอลให้กินนี่ซื้อไปแล้วเนี่ย
หมวกกันน็อกใหม่
นี่ครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปมหาไซกันอันนี้บ้านอย่างเนี่ยเอ้ย
อืม ท่าแค่
โอ้ดูทุกคนบ้านท่าแขกเหรอ
ท่าแค่
นาแขก
หน้าแค่
โอ้ดูสวยนะทุกคน
หน้าแขก บ่บ่แม่นหน้าแขกเนาะ
เดินทางกันต่อนะทุกคน
อืม
อากาศ ลมจะเป็น
คำแล้ว คำลงคำลงเอิงเอ้ยคำลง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  เอิงเอ้ยคำลงคำลง ด้านหน้ามีน้องๆย่างกันเป็นกลุ่มนะครับ ช่วงแรกๆนี้กับบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้น้องๆน่ารักน่ารักอยู่บ่ล่ะ บ้านอย่างนอกอันนี้เนาะ คนขึ้นหลายใช่ล่ะ Hello Hello เจ้าสิไปใส อ้ายฟังหูเหลืองอยู่เจ้าสิไปใสผู้สาวบ้านนี้ เอามันมีงานบุญหยังคือหยังพากันยางไปหลายแท้
มียางลอลิน
ฮะ
บ่มีแต่ยางลอลิน
บ่ ยางรถดีนะซื้อ เห็นยางเป็นกลุ่มอันนี้เขาถามในบ้านบ้านเผลอนี่
บ้านกะวะ
บ้านกัว
บ้านกะวะ
บ้านกะวะ บ้านกะวะโอ้ผู้สาวกันน่ารักแท้งามงามเอาเอาขอบใจเด้อ โอ้อันนี้ให้งามสบายดีสบายดี <laughs> บ้านกัวนะฮะมันกะวะ พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วนะครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศไปเลยนะครับวิถีชีวิตนะครับวิถีความเป็นอยู่ในตอนแรก แต่ละบ้านก็มีวิถีที่แตกต่างกันไปนะฮะ บ้านนี้ก็โชคดีเนี่ยนะฮะลาดยางนะมียัดยางถ้าบ้านที่บ่ได้ลาดยางค่ะ ขี้ฝุ่นไงงองเลยนะฮะ บ้านเก่าวะนะฮะบ้านเก่าวะ อันนี้น่าจะเป็นจุดขายเครื่องขายของ ตอนนี้เย็นก็จะขายของให้นักเดินทางที่เขาสัญจรไปมาในถนนเส้นนี้นะครับ มีกระปูใส่ตะกาน่ารักน่ารักนะฮะเอาไว้ เอ่อมหาไซ มหาไซไปทางไหน พระเจ้าจะไปไซนี่
สิเมื่อ
พระเจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนี่แหละ
เอาบ้านกัว บ้านยังเกาะ
ก็ว่า
เอาแล้วเจ้ามาเอ็ดอย่างอยู่นี้ มาจอดทับ
ปิดหาน
มาจอดทับเพื่อเลย
หาก็ปิดหาน
หากโอ้หานเจ้าหักขายอย่าง
ไป
ค่ะ
ขายเสื้อผ้าขายอยี่มองไหนมองนี่บ่
แม่น
โอ้มาบ่ทันว่าสิอุดหนุนจักตัวหนึ่ง เอาไอ้ไปกันเด้อซะเด้อ
โดย
บ้านกูวะ บ้านกะวะนี่เพิ่นหักโอ้เพิ่นขายเครื่องอยู่นี่ปิดแล้วนะฮะเป็นร้านขายเสื้อแฟชั่น พระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ เฮากันยังเดินทางกันอยู่ในเส้นทางการเดินทางสปป.ลาวนะครับ เอาละครับไปเจอกันอยู่ที่มหาไซเมืองใหม่ดีกว่านะครับเฮาน่าจะพักอยู่หันคืนหนึ่งนะฮะ มีโง่ขวางทางเฮาอยู่ได้ เห็นบ่โง่นี่ว้ายคือนักเลงตายมันเถอะ ว้า สวัสดียามเช้านะครับสวัสดียามเช้านะครับแล้วก็สบายดีนะครับที่น้องมณีนะฮะเข้าพัก อยู่นี่คืนหนึ่งนะฮะเมื่อเมื่อวานนะฮะกับ พี่แน่นะฮะแล้วก็น้องกล้าวนะครับ น้องกล้าวก็มา พามาหาผู้สาวน้องกล้าว เขยเขยลาวเขยลาว ว่าที่เขยลาวสวัสดี ว่าที่เขยลาวคนต่อไปนะฮะ
แล้วคนแล้วคนก่อนอันนี้เป็นใครครับคนก่อนอันนี้เป็นใครครับ
พี่แน่ฮะ อุ้ยอันนี้มันอยู่นานแล้ว
น้องก้าวเปล่า
น้องก้าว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 
น่าจะไม่ใช่ผมนะ
อืมเดี๋ยวให้พี่แน่เซ็ตรถระบบก่อนนะครับเมื่อวานเป็นอะไรกันก็ไม่รู้
เสียหาย
โมนิ่มกับจิมหายเลยโอ้ดูบรรยากาศ
พี่แขกพาไปไหนไม่เสียหายเลย
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อวานอ๋อนะฮะบรรยากาศนะฮะเขาบอกว่าพายุจะเข้าโอ้โหอันแน่มาแล้ว มาแล้วพยากรณ์อากาศคือพยากรณ์อากาศที่ประเทศไทยอ่ะ ยังไม่ถึงแต่อยู่ลาวเข้ามาแล้ว อยู่ลาวกำลังเข้าเนี่ยทางนู้น เข้ามาแล้ว เอาละครับพักเคลื่อนทักนองมณีนะครับวันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเฮาก็จะเดินทางกลับสู่ มาตุภูมินะครับส่งพี่แน่กลับจังหวัดนครปฐมนะฮะ
มาสมัครผมนะ
นครปฐมกลับเลยนครปฐมก็ถูกประกาศนะภัยพิบัติใช่ภาคกลาง
เอาละครับ รีบกลับเลย
รีบกลับเลยเอาละครับเส้นทางการเดินทางเฮานะครับวันนี้เราจะต้องเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองท่าแขกส่วนน้องกาวก็จะต้องไป หาผู้สาวยุยกมาใส่คือเก่านะครับ ก็ฝากในฝากตัวเดี๋ยวมีโอกาส ให้น้องก้าวพาไปหาผู้สาวอยู่เด้อ
ครับ
<laughs> เอาเอาโอเคทริปนี้เราก็
เยอะแยะเลย
ใกล้จะ finish แล้วนะครับใกล้จะ finish แล้วกับอันแน่ออนทัวร์นะฮะความสุขอยู่ที่การเดินทางพูดแล้ว <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันแล้วเราค่อยไป หาอะไรกินแล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อนะฮะ ไปครับออกเดินทางครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ท่าแขกนะครับเดี๋ยวรอพี่อันแน่กับน้องกล้าวนะครับวันนี้เส้นทางการเดินทางเราน่าจะปิดทริปกันภายในมื้อนี้แหละครับผมก็จบทริปการเดินทางนะครับในสปป.ลาวกับอันแน่ออนทัวร์นะครับความสุขที่การเดินทางโอ้โห ได้อะไรเนี่ย
ในนี้มีสาวๆอยู่หนึ่งคนหนึ่งเดี๋ยวกลับประเทศไทย ใส่กระเป๋ากลับเลย
โอ้โห
เมื่อคืน
ตะกร้านี่นะถือตะกร้ากับ
นึกว่าในนี้ไงพี่แขกเก็บมาให้เมื่อคืนคนหนึ่ง
เดี๋ยวพายุจะเข้าครับมื้อนี้เฮาก็ต้องต้องฟ้าวกลับก่อนนะครับ โอ้โห ปริมาณน้ำไหลนี่นี่ เขาจึงปล่อยได้หลายป่านนี้ เป็นคลื่นกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่แล้วก็อยู่สูงมากๆเลยนะครับอยู่ปูนหัวภูหน้ากายนะ วิวเทิร์น วิวเทิร์น เป็นเลือดจนสลัดครับ อ่าเดี๋ยวเจ้ากินกาแฟอยู่แถวๆนี้แหละนะ ระหว่างที่เรารอกาแฟอันแน่รู้สึกว่าเราจะเห็นนางฟ้าอยู่ทางนู้นด้วย จำได้ไหมครั้งแรกๆเออเขาที่เขาบอกว่าเขาเขา
น้องมีนา
เออน้องมีนาเขามีแฟนแล้วพี่แน่ก็เลยแห้วเลยเอาระวังเส้นทางการเดินทางนะครับแวะก่อนเติมพลังงานนะฮะที่วิวเทิร์นนะฮะวิวเทิร์นนี้มีสาวเสิร์ฟน่ารักน่ารักคอยบริการนะฮะสาวเสิร์ฟหลายๆหมู่บ้านเลย
อ่า
เอาเดี๋ยวจังใดเข้าน่าจะได้เวลาเนาะออกเดินทางเนาะมันจะค่ำจะมืดนะเดี๋ยวให้อันเนี้ยจิบจิบไปซะก่อนนะฮะ กับน้องกล้าวนั่งกันไปนะฮะเข้ากะเดี๋ยว ย่างเข้ามาเบิ่งด้านในด้านในนี้มีกาแฟขายด้วยนะฮะมีกาแฟมีหมีเริ่มเทิมเลย ฮัลโหลซื้อกาแฟแน่ ฮัลโหล coffee นี่มาแล้วสบายดีเอาอยู่นี่เจ้าขายกาแฟบ่
โดย
เจ้าขายอย่างแน่ มีกาแฟกาแฟแล้วก็
อาหารหลายอย่าง กาแฟก็มี
ชาเขียวมีบ่
มี
ชาดำเย็น ชาไทย
อะไรมี
ชาไข่มุก
ไข่มุกบ่มี
พิซซ่าเด้
พิซซ่าก็มี
เอามีอีกสเต็ก
โดย มี
มีอีกเอาเขาบอกบ่แนวบ่แนวบ่มีมีมีเบิดสุอย่างเลย อ่า เอียงอะอาหารอาหารไทยมีเบิดทุกอย่างเนาะอาหารลาวดิลาบมีลาบบ่
ลาบฮานนั้น
โอ้หาบต้องไปหาผุน
โดย
อยู่หานนี้จะมีพวกเครื่องดื่มและก็เมนูอาหารหลากหลายเลยพุ่นนะ โอ้อย่างเยอะเลยวิวเทิร์นนะฮะที่สำคัญก็คือพนักงานสวยสวยสวยทุกคนเลยนะโอ้เจ้าเป็นแผนกเครื่องดื่มเป็นบ่
อาหาร
เจ้าอาหารเจ้าเป็นแม่ครัว
โดย
เอฟอย่างแซ่บที่สุดในนี้
แซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่างเลยอันที่แซ่บสุดๆที่ฝีมือว้าวเอฟสุดๆคืออย่าง คิดบ่ออก
อันที่เจ้ามัก
อันนี้เจ้ามักอะเจ้าเป็นสาวบ้านไหน
ผาทุ่ง
ฮะ
ผาทุ่ง
ผาทุ่มอยู่ใส่
มีผาทุ่ง
โอ้ออกไปนี่เนี่ยใกล้ๆนี่ส่วนนี้เป็นบ้านอีหร่านแม่นบ่บ้านอีหร่านอีธานหันรู้จักอีธานหันบ่ อีธานหันน่ะนะทอมครูซ <laughs> Mission Impossible เคยเบิ่งอยู่บ่นั่นแหละเราอยู่บ้านอีธานน้องอยู่บ้านอีธานบ้านเดียวกับน้องแอนนี่นะน้องแอนนี่เป็นแฟนของอันแน่ อืมแอนนี่กับอันแน่อืมถ้าเป็นแฟนกันแน่ อืม ซื้ออยู่บ่
บ่
บ่ซื้อ อ่ะโอเคเจ้าซื้ออย่างก่อนนั่ง
นั่น
ซื้อนั่นเนาะนั่นเนาะเป็นสาวบ้านอีธานเดี๋ยวยังใดมีโอกาสเข้าไปเที่ยวบางนั้นอยู่แล้วนะนัดน้องไปย่างเด่น ท้งหน้าหาปูหาปลาเก็บเห็ดเก็บหอยเดี๋ยวพี่อันแหน่เพิ่นสินัดที่เธอหนึ่งนะโอเคสำหรับมื้อนี้นะครับผู้ใดเดินทางมาถนนหมายเลขสิบสองนะฮะอย่าลืมแวะที่ร้าน
กาเฟวิวเทิร์น
กาเฟ่วิวเทิร์น Coffee วิวเทิร์นนะฮะรับรองตื่นแน่นอนเลยเอาบ๊ายบายแค่นี้แหละเอามาโลดบ๊ายบายบ๊ายบายน้องๆกันน่ารักแท้เอากาแฟวิวเทิร์นเด้อ หยุดหยุด หยุดหยุดไม่ต้องเอาเย็ดเองเอาเย็ดเอง
อ่า
ถ้าซีบ่ เอาเจ้าเจ้าซีดมาเดี๋ยวไอ้ถูกจะซอยกันทำมาหากิน โอ้ยนี่แหละ กินกาแฟแล้วก็ไม่จ่ายเขาอย่างเงี้ย
เออเมื่อกี้กินเลย
เออ กินกาแฟแล้วก็ไม่จ่าย
อืม
ไงล่ะสมน้ำหน้า มาเช็ดโต๊ะ เนาะ
สาวคนนี้งามนะชื่ออะไรอ่ะ
งามวะ
ชื่อเพล
ฮะ
เพล
แพรว
โดย
แก้ว
อืมแพรวอยู่บ้านใด
อยู่กวนพัน
กวนพัน
มวนพันธุ์อยู่แถวไหนอ่ะ
กวนพันอยู่
ตรงไปอีกนิดนึง
ตรงปีนิดนึง
อ๋อ
บ้านกวนพันสาวแถวนี้แหละ
เออ
น้องๆเพิ่งเรียนจบมาเอา
เออ
ค่ากาแฟถ้วยหนึ่งเด้อ ไม่ต้องได้เป็นล้างจานอยู่มึงไม่ต้องเนาะ
บ่ต้องล้างแล้วแล้ว
เข้าใจหลายเข้าใจหลาย
เดี๋ยวเข้าใจจ้ะ
เออ งามหลายเด้อ
งามหลายเด้อ
ฮะ สายตาลุงอ่ะ
ไม่เห็นหรอกเซเว่นอยู่
รู้นะคิดอะไรอยู่
เอาเดี๋ยวตอนแรกก็จะออกไปแล้วนะฮะพอดีน้องก้าวติดต่อนางเอกให้ พี่แน่เอาขาดไม่ได้เลยนางเอกเนี่ย
รอ เขาจะให้เขาจะให้เอากลับบ้าน
ก็จะให้เอากลับบ้านตอนแรกว่าจะกลับมันจะไม่นอนนี่อีกคืนนะนี่ไม่ไหวนะเงินหมดแล้วนะเนี่ย
เขาจะให้น้องมีนากลับบ้านไง
เออ เงินหมดแม็กเลยหมดแม็กเลย
หมดแล้วเนี่ยสวยจริงๆแลกมาทุกวันเนี่ยหมดทุกวัน
ถึงด่านก็หมดแล้วเนี่ยไม่อยากแลกเพิ่มอ่ะ พอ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 เมื่อวานก็ หมดไปเท่าไหร่วะ เมื่อวานแลกมาอยู่ โอ้เจ็ดเป็น ล้านสามหมดเลย <laughs> โอ้ เอาครับกับภาพบรรยากาศนะฮะอยู่ที่เมืองยมราชนะครับตรงนี้เป็นจุดเนี่ยมานั่งกินเบียร์กินเหล้าเครื่องดื่มอะไรเพียบเลยตรงเนี้ย วิวเทิร์นตรงนี้สาวๆเสิร์ฟสวย มีน้ำให้เล่นด้วย ไปออกเดินทางดีกว่าครับ ตอนแรกว่าจะรอนางเอกไม่รอแล้ว ขวามือนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นผากระต่ายนะฮะ มีทำนำ เอาละครับเราก็จะเข้าสู่ถนน ถนนแห่งรถบรรทุกนะฮะ นี่บอฮอดก็มาเลย ถนนแห่งรถบรรทุก โอ้มีทำพร้อม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ อีกแห่งหนึ่ง ก็น่าจะปีนกันได้ช่วงฤดูหนาวพุ่นแหละครับฤดูหนาวนี้แถวนี้น่าจะคับคั่งไปด้วยนักท่องเที่ยวนะฮะ ป่ะเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็แล่นยาวๆเลยนะครับ ระหว่างทางเจอเอียงที่มันประทับใจเฮาก็จอดเบิ้งนะครับจอดเบิ้งถ่ายทอดเรื่องเล่าให้เพื่อนๆได้เบิ้งกันนะครับบางเทื่อรถก็ลบลุมมากระเซียวคือกันฮะเขาลบมาลบมาเล่นเฮาฮะ รถสิบล้อฮักเข้ามาเล่น เล่นที่เฮาขี่นี่มันก็น่ากลัวมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกบดลนะครับถนนเส้นนี้จะถึกสร้างใหม่นะครับงามเลยแหละ สร้างไปจนสุดด้านหน้าเบาหน้าเผานะฮะด้านหน้าเผา เพราะว่า วิวข้างๆนี่บ่ต้องห่วงฮะงามมากครับ ภูเขาหินปูนฮะ ไปแล้วต้องขี่หนีฝนก่อนนะครับด้านหลังฝนกำลังมาครับ เอาเติมน้ำมันก่อนนะครับ โห คึ้มเลยบัดนี้ ตายตายตายต้องได้แพ็คอย่างเจ็บดีเลยบัดนี้ เอาเติมน้ำมันก่อนนะฮะ เอาได้แล้วกี่ขีดอ่ะ
เม็ดสุดท้ายเลยแหละ
เม็ดสุดท้ายเลยโอเคโอเค
ดูดิพี่แขกดูดิกระพริบแวบแวบแวบยังวันนี้อยู่เนี่ย ไม่เจอกินเยอะเนี่ย
<laughs> อ่ะ แอดสั่ง แอดสั่ง เนี่ยนี่เอาป่ะเนี่ยผมได้มาขวดนึงเนี่ย
พอแล้ว
เฮ้ยเผื่ออยากได้ข้ามข้ามไปค่อยเอา
เกรงใจพี่แขกผมรู้ว่าพี่แขกเอาเป็นเบญญาโดสวันนี้
<coughs> ไป เอาเผื่อเผื่อเผื่อเถือเผื่อเผื่อ
ดองกระเทียมเอา ได้ถ้าจะให้ไปดองกระเทียมอ่ะ
ถือเผื่อมาเผื่ออันนี้อยากได้
ซื้อมาขวดเท่าไรจ่ายตังค์ดีกว่าไหม
เออไม่เอาไม่ได้จ่ายตังค์เอาได้พูดป่ะ ห้าสิบ เติมยาวๆไว้ด้วยสองขั้น
คันละห้าสิบเด้อ
เปิดเปิดเลยเปิดเบาะเลย เอาละฮะเติมพลังงานก่อนนะครับเราจะเติมแล้วก็แล่นยาวๆเข้าสู่เมืองท่าแขกนะฮะเราใกล้จะทำการปิดทริปการเดินทางนะครับกับอาแน่ออนทัวร์นะฮะมื้อนี้กะ ตะลุยกันมาหลายมื้อเลยนะครับ ครึ่งเลยครึ่งเดือนแล้วกันนะเลยครึ่งเดือนแล้วกันนะฮะฝนฟ้ากำลังตกทางเข้าไปนี่ตกแน่นอนเลยนี่ฮะ ตกแน่นอนแล้วทางนี้ก็ไหลหลังเข้ามาอย่างไวเลยเราต้องฝาวออกไปนะครับ วิวอยู่นี่บอกไว้ก่อนว่า ร้อยล้านเลยฮะวิวร้อยล้านเลย สุดยอดสวยมากเป็นปั๊มน้ำมันที่สวยมากมีภูเขาอันนี้นะ เอาน้ำมันมีภูเขา background งาม โอ้สุดยอดเลย อันนี้ซื้อปั๊มตรงนี้ไหมวิวมากสวยมากอ่ะ
อันนี้เมืองอะไรนะ
เมืองเอ่อยมราช
ก็ดีนะจะได้มีเพื่อนอยู่แถวๆนี้สักคนสองคน
ใช่อันนี้มาซื้อปั๊มไหมเนี่ยไป
ข้าวก็ได้เมียแก่อยู่ที่นี่พี่แขกก็ก็
ใช่กล้ากล้ากล้าก็ได้เมียรุ่นแม่อยู่นี่
ไอ้เด็ก ใช่เหรออ้าวห้ามตัดนะตกลงจริงใช่ไหมเมีย
ตัด จริงเหรอ
วันนี้ออกเดินทาง ไปกับผู้ไทยดำ Adventure เส้นทางธรรมชาติสวยงามลัดเลาะถนนภูเขามากมาย เที่ยวเมืองเก่าหลวงพระบาง คำมวลดินแดนแห่งเทพนิยาย น้ำตกปลาตายช่างสวยงาม ประตูชัยยิ่งใหญ่เวียงจันทน์ธาตุหลวงเด่นสง่า สาวลาวสวยสดใส เที่ยวลาวไปกับผู้ไทยดำ ความสุขอยู่ที่ใจเดินทางไปด้วยกัน เสียงหัวเราะเป็นคืน ประทับใจไม่ลืม ขี่มอไซค์ไปถึงแวะชมธรรมชาติ เชิญเพื่อนตามฉันไปร่วมทางทุกสุขกัน ดื่มเบียร์เหล้ากันเพื่อน เรียนรู้วัฒนธรรม เจอรอยยิ้มแจ่มใส ขอบคุณที่มาด้วยกัน เที่ยวเมืองลาวไปกับผู้ไทยดำผู้ไทยดำ เที่ยวเมืองเก่าเมือง